สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ VI สายดำนะคะ
สายดำ
รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกถึงแก่นแท้การลงทุนแบบเน้นคุณค่าค่ะ อยู่กับจ๋านะคะ สุภวรรณวราพร
และผมอ๋องปรัชญาเตียวเจริญครับ
ค่ะ เทปแรกของเราวันนี้นะคะแน่นอนต้องบอกว่าได้รับเกียรติอย่างสูงทีเดียวนะคะจากปรมาจารย์ด้านของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือว่า
อ่า อย่างสูงครับ อืม ครับ
VI
ครับ ซึ่ง
จะเป็นใครไปไม่ได้เลย
ใช่ครับ ซึ่งท่านก็คือปรมาจารย์ด้าน VI สายดำด้วยนะครับของเรา
ใช่แล้ว
ท่านอาจารย์นิเวศน์ เหมวชิรวรากรครับ
นี่แหละครับ ตัวจริงเสียงจริงของดร.นิเวศน์ผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการลงทุนแบบเน้นคุณค่าเมืองไทย พบกับเขาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์นิเวศน์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ คงต้องถามอาจารย์ก่อนเลยนะคะว่าอาจารย์เนี่ยคร่ำวอดในแวดวงการลงทุนมายาวนานทีเดียว วันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้ว และทำไมอาจารย์ถึงเลือกลงทุนแบบ VI คะ
โอ้ถ้าเริ่มต้นจริงๆย้อนไปสมัยตั้งแต่ Black Mon Monday แล้วนะฮะ แต่ว่าก่อนถึงปีประมาณปีสามเก้าสี่ศูนย์แถวนั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นนักลงทุนแบบนักเก็งกำไร เล่นหุ้นวันต่อวันนะฮะจนกระทั่งถึงปีสามเก้าสี่ศูนย์
อืม ค่ะ
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเกิดวิกฤตอพอเกิดวิกฤตก็ เราก็เริ่มเปลี่ยนแนวทางการลงทุนของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
นะเพราะว่า เดิมทีเนี่ยเล่นหุ้นเป็นงานอดิเรก
ค่ะ
หาเงินแต่ว่า พอปีสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ย
อือฮึ
มันไม่ใช่การเล่นหุ้นแล้วนะครับมันเป็นการลงทุนเพื่อชีวิตแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
เพราะว่าเกิด เรียกว่าวิกฤตในชีวิตเหมือนกันนะที่ เราก็ ตกงานแล้วก็
ค่ะ
หางานทำไม่ได้
อืม
แล้วก็ดูว่า
ครับ
การเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นช่องทางหนึ่งนะที่เราจะสามารถเอาตัวรอดได้นะสามารถมีรายได้หรือว่าเป็นอะไรที่สร้างความมั่งคั่งได้
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนแนวมาเป็น เรียกว่า VI นะ
อืม
จริงๆก็คือตอนนั้นจริงๆไม่มี concept ตรงนี้ใน
อืม
ค่ะ
ประเทศไทยนะครับเราก็เป็นคนแรกที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะเราศึกษามาอะไรมา
อืมครับผม อือฮึ ครับ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีว่า ตลาดหุ้นมันตกลงมาเยอะมาก
ครับ
นะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการที่จะเข้ามาลงทุนแบบนี้นะฮะ
อือฮึ
อืม
เพราะก่อนหน้านั้นถ้าเข้ามาเร็วกว่านั้น
ค่ะ
ก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าราคาหุ้นมันสูงเกินไป
อืม
อื
ค่ะ
นะมันก็เลยก็เป็นโชคด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
ม ครับ
นะครับ
ทีนี้ผมผมก็เคยไปค้นคว้ามาครับอาจารย์ว่าหัวใจสำคัญของคำว่า
ครับ อืม
value investor เนี่ยนะครับมันมันเป็นมายังไงก็ไปได้ไปได้เจอบทความอาจารย์ที่เขียนเกี่ยวกับ
ครับ อืม อืม
VI สายดำนะครับเห็นอาจารย์พูดถึงคนที่จะฝึกฝนจนเป็น
ครับอืม
VI สายดำได้เนี่ยหนึ่งต้องมีหลักการและแนวทางในการ
อืม
ลงทุนที่ถูกต้องตรงนี้มันสำคัญขนาดไหนครับอาจารย์
ก็เป็นพื้นฐานเลยนะครับถ้าตรงนี้ผิดเนี่ยมันก็มันก็
ครับ
โอกาสที่จะพัฒนาเป็นแบบ VI
ครับ
พันธุ์แท้พันธุ์ดีๆ
อืม
เพชรดีกรีเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าคุณต้องมีหลักการปรัชญาให้ชัดเจนก่อนว่า
ค่ะ
อืม
การลงทุนซื้อขายหุ้นเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ
คุณต้องมองอีกแบบหนึ่งมองอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะอย่าไปคิดว่าอันนี้ซื้อมาขายไปมันเป็น หุ้นที่ราคาขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
อืม
สมัยก่อนก็เรียกว่ามีกระดาษใช่ไหมเป็นกระดาษใบหุ้นที่ขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นตัวเลขขึ้นขึ้นลงลง
อื
อืมค่ะ
ม
ถ้าเรายังมันมองแบบนี้แสดงว่าอันนี้ ผิดแนวละผิดหลักการ
อืมอืม
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถจะพัฒนาเป็น VI สายดำหรือว่าเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จสูงได้
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
ก็คือว่าอันแรกเลยเนี่ยหลักปรัชญาสำคัญก็คือว่าคุณต้องมองว่าเวลาคุณเข้าไปซื้อหุ้นเนี่ย
อืม อืม
อันนี้คือการลงทุนทำธุรกิจลงทุนซื้อธุรกิจ
ค่ะ
ครับ
อืม
ต้องดูว่ามันเป็นธุรกิจไม่ใช่ดูว่ามันเป็นหุ้น
อืม
อือฮึ
นะ ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้นะเราก็จะเริ่มละทุกอย่างก็จะเริ่มจากฐานตรงนี้ว่า
ครับ
เออถ้าคุณจะซื้อธุรกิจถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยคุณอยากได้ธุรกิจแบบไหน
อือฮึ อ
อืม
นะนี่นี่คือหลักใหืญ่
ม
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า ก็จะต้องมองตรงจุดนี้มันต้องเริ่มต้นด้วย การขายก่อน
อืม
อืม
ใช่ไหมถ้าคนส่วนใหญ่เวลาพูดถึงเรื่องการลงทุนเขาก็จะหมายถึงว่าเป็นลงทุนแบบ VI ด้วยซ้ำไป
อาครับ
ค่ะ
ก็จะไปมองก็กำไรเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็คือข้ามขั้นไปแล้วนะ
ออกไปมอง step
อืม
อ่าไปมองบางบางบางคนข้ามไปอีก
สุดท้ายว่างั้น อา
พี อี เท่าไหร่
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับครับ
ค่ะ
นะ
อาๆอา
แพงหรือถูกอันนี้ก็ข้ามขั้นอีกแล้ว
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมคุณยังไม่ได้มองว่าตกลงเขาขายอะไร
ครับ อื
อืม
และขายดีไหม
ม ครับ
ขายได้หรือเปล่าแข่งกับคู่แข่งเป็นยังไง
ครับ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่านักธุรกิจอ่ะไม่มีใครเลยครับบอกว่าจะทำธุรกิจบอกกำไรเท่าไหร่
อืมจริงครับ
<laughs> ค่ะ
อ่าใช่ไหมมันมาบอกบอกอย่างนั้นไม่ได้
จริงครับจริง ครับ
คุณจะต้องบอกว่าคุณจะขายอะไรคุณจะ
อืม
อืม
ทำอะไร
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมนี่ก็เป็นหลักหลักสำคัญ เป็นพื้นฐานจริงๆว่า
อืม ครับ
ถ้าคุณจะเป็น VI สายดำเนี่ยคุณจะต้องเริ่มต้นจากตัวตัวธุรกิจตัว Product ตัว
อือฮึ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์
ครับ
นะถ้าหลักหลักการนี้มั่นคงใช่ไหมคุณจะถึงต่อมาเป็น
ครับ
step ว่ากำไรเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะ จะต้องจบด้วย ราคาหุ้นเนี่ยมันเหมาะสมไหม
อืม
อื
ค่ะ
มันแพงหรือถูกเกินไปหรือเปล่า
ม ครับ
ค่ะ
นั่นแหละก็จะจบด้วยตรงนี้ว่า VI จริงๆก็คือว่าต้องมองว่าตัวธุรกิจตรงนี้มันสุดท้ายแล้วเนี่ยมัน
อือฮึ
คุ้มค่าที่จะลงทุนซื้อไหม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ถ้าคุ้มค่าก็ซื้อถ้าเกิดว่ามันไม่คุ้มค่าแม้ว่ามันจะเป็นธุรกิจที่ดีมาก
อืม ครับ
คุณก็ไม่ซื้อ
อืม
อ่า จะต้องเป็นอย่างนั้นใช่
ค่ะ
อืม
ไหมถ้าธุรกิจตัวนี้มันมีค่ามากกว่า ราคาหุ้นที่เห็นเราก็ซื้อ
อืม
อืม
ถ้าราคามันแพงเกินไปเราก็ไม่ซื้อเราก็ขายหรือไม่
ครับ อืม
ค่ะ
ก็อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ค่ะ
นะก็ต้องหลักหลักการใหญ่สองข้อเนี่ยนะ
อืม
คือมองตัวธุรกิจเสร็จแล้วก็ดูว่าราคาหุ้นตรงนี้ มันยุติธรรมไหมมันถูกไหม
อืมครับ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็ซื้อขายตามมันนั้น
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วการเป็น VI สายดำ
อืม
ยากไหมคะอาจารย์
ก็คือเราต้องเริ่มต้นจากจุดตรงนี้ก่อนไง
ครับ
ถ้าปรัชญาหลักการเราถูกต้อง
อือฮึ
เราก็จะศึกษามันก็ต้องใช้เวลา
ค่ะ
อือฮึ
ต้องมีความรู้
อืม
ก็ต้องศึกษา
อืม
นะจริงๆแล้วร้านการลงทุนแบบ VI นี่ต้องอ่านต้องศึกษาเยอะนะ
อืม
อืม
ไม่เหมือนการเล่นหุ้นที่เขาไปเล่นว่าดูว่าตลาดหุ้นมันขึ้นก็ซื้อตลาดหุ้นมันลงขายอะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
นะอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องรู้จักตัวธุรกิจ
อืม
นะถ้าคุณไม่รู้จักธุรกิจเลยเนี่ยมันก็
ครับ
จะเป็น VI สายดำก็คงยาก
อืม
อืม
เพราะนั้นต้องรู้แต่คุณอาจจะบริหารไม่เป็นนะแต่คุณต้องรู้ว่าธุรกิจดีเป็นยังไงธุรกิจไม่ดีเป็นยังไง
อืม ครับ
บริหารดียังไงบริหารไม่ดียังไง
อืม
อืม
นะก็ถึงบอกว่าถ้าคุณเป็นนักธุรกิจนะคุณก็ได้เปรียบเพราะคุณจะรู้ว่าเออนี่ธุรกิจดีไม่ดี
ครับ อืม ดำเนินกิจการยังไงใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อืม
ครับ
อืมคนทั่วไปสมมุติว่าสนใจจะมาลงทุนแนว
อืมอืมอืมครับ
VI เนี่ย จะหลักการที่ถูกต้องเนี่ยเหมือนกับเขาก็ต้องเข้าใจว่าธุรกิจเป็นยังไงด้วยใช่ไหมฮะหมายถึงต้องมีความรู้ด้านธุรกิจ
ครับครับ อืมอืม
เพื่อที่จะมาวิเคราะห์บริษัทอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะอาจารย์
ก็คืออย่างนี้คือบางทีเนี่ย ถ้าเราไม่แน่จริงเราไม่เก่งจริงเนี่ยมาหรือว่าเรามีความรู้ทางด้านพวกนี้น้อยเป็นคนที่ไม่มีหัวเซ็งลี้หัวธุรกิจ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
คุณก็ต้องเข้าใจว่าข้อจำกัดตัวเองมีแต่ไม่ใช่ว่าพวกนี้ลงทุนไม่ได้
อืม อืม
อืม
เขาลงทุนได้แล้วก็บางทีลงทุนได้ดีด้วย
ครับ
อันนี้ก็คือใช้ sense ละบางที
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมใช้หลักการทางธุรกิจประกอบแต่ว่าใช้ sense ซะเยอะ
อืม
เช่นเขาบอกว่าเราก็ดูเดี๋ยวว่าเราก็ลงทุนในธุรกิจที่เรารู้จักเรา ใช้บริการอยู่อะไรอยู่
อื
ใช่ไหมเราไม่รู้เรื่องธุรกิจมากมายซับซ้อนว่าโอ้มันมีเครือข่ายค้าขายอะไรไง
มครับ ครับ
อืม
แต่ถ้าเราสามารถสัมผัสตัวธุรกิจได้เช่นเขาเป็นร้านค้าอยู่หน้าบ้านเรา
ค่ะ
อืม
ตรงนี้แหละขาย
ครับ
อืม
อยู่ทุกวัน
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมเซนส์ของเรามันบอกได้ว่าผู้ขายดี
อืม
เราเข้าไปบริการแล้วมันใช้ได้
ครับ
ไปที่อื่นมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมเขาก็จะเริ่มเห็นว่าอันนี้คงเป็นธุรกิจที่ดีไม่นั้นคนไม่เข้าไปซื้อเยอะแยะใช่
อืม อืม อืมเหมือนเรียน
อืม
ไหมแล้วก็ขยายตัวไปได้เรื่อยๆถ้าเราความรู้ทางธุรกิจเราไม่มากเราก็ใช้แบบนี้
รู้จากสิ่งรอบตัว อืม
ก็มีคนทำประสบความสำเร็จ
อื
นะก็คือมองไปแล้วก็โอเค
มดูแบบสังเกตเอาอะฮะอาจารย์
ใช้เส้นของตัวเองในฐานะผู้บริโภค
ครับ อืม
อืม
ใช่ไหมพอรู้ว่าตัวธุรกิจดีแล้วเนี่ยสิ่งที่ต่อมาที่ก็ต้องดูก็มีตัวเลขอีกไม่กี่ตัวเอง
ค่ะ
ครับ
เช่นไปดูว่ากำไรเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ยากอะไร
ฮะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็ไปดูค่าว่าเอออันนี้ราคาหุ้นเป็นไงแพงไหม
ครับ
ก็ดูค่า พี อี ดูอะไรไม่กี่ตัวเอง
อื
ค่ะ
ม
ใช่ไหมเราก็ใช้ concept แค่นี้ก็ก็ลงทุนได้
อืม ครับ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็คอยตามดูว่าธุรกิจมันก็ยังดีอยู่ยังเติบโตดียังขยายตัว
อืม ครับ อืม
เขาก็เขาก็ทำเขาก็ลงถือหุ้นไปเรื่อยๆ
อืม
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 ก็รวยได้เหมือนกัน
คืออาจารย์กำลังจะบอกพวกเราว่าจะลงทุนอะไรถ้าลงทุนแบบ
อืม
VI สายดำเนี่ยให้มองลึกเข้าไปถึงแก่นแท้ของธุรกิจ
ครับ อืมตัวธุรกิจ
อืมอืม
มากกว่าในเรื่องของกำไรเดี๋ยวว่ากันทีหลังแล้วก็มา
ใช่ อา
อืม
ครับ
ดูเรื่องของราคาหุ้นอีกทีนึง
อืม
ใช่
ว่าราคาหุ้นตอนนั้นเป็นยังไงบ้างถูกหรือแพงเกินไปอะไรยังไงนะคะ
ครับอืมอืมอืมครับอืม
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งในศาสตร์ของอาจารย์นะคะที่เป็นกลยุทธ์การลงทุนหลักการแบบ
อืม ครับ
VI สายดำเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะมีในเรื่องของสภาพอารมณ์ความรู้สึกนะคะที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ อืม ครับ
VI สายดำจะรับมือยังไงกับภาวะอารมณ์จิตใจที่อาจจะมีการเกิดผันผวนได้ในภาพรวมของตลาดหุ้นติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
อืม ใช่ ครับ
ก่อนปิดเบรกนี้ดร.นิเวศน์ขอย้ำนะครับว่า VI ต้องมองว่าซื้อหุ้นคือการเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วคุณอยากได้ธุรกิจแบบไหน
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะ VI สายดำค่ะ
ครับ
ช่วงที่แล้วนะคะเราพูดคุยกับทางอาจารย์นะคะ
อืม
อาจารย์ก็บอกเราว่ากลยุทธ์การลงทุน ปรัชญาการลงทุนเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวเบรกนี้นะคะ
ใช่
ต้องมาถามว่าในเรื่องของการฝึกจิตใจให้เข้มแข็งแบบ
อืม
VI สายดำเนี่ยทำยังไงนะคะ ต้องถามอาจารย์ละค่ะว่ากลยุทธ์ในการฝึกจิตใจควบคุมอารมณ์แบบ
อืม
VI สายดำเนี่ยไม้เด็ดต้องทำยังไงคะ
จริงๆมาจากปรัชญาหลักการเหมือนกันนะครับมันต่อกันมาตลอดเพราะว่า
ค่ะ ลิงก์กันมา
อืมคือคือเราถ้ามองว่าเรากำลังลงทุนทำธุรกิจเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจเนี่ยไม่ค่อยมีใครหรอกที่บอกว่าทำสามเดือนแล้วขาย
อืมๆ
อืม
ใช่ไหมทำสามเดือนเลิก
ครับ ครับ
มันต้องทำค่อนข้างยาวนาน
ค่ะ
ยิ่งเวลาคุณประสบความสำเร็จนี่นะ
อืม
โอ้เราเปิดร้านแล้วมีคนเข้ามาร้านเยอะแยะใช่ไหม
ครับ
อืม
กำลังเฟื่องฟูเนี่ยอยู่ๆก็บอกว่าเฮ้ยโชคดีมีคนมาเสนอซื้อ
อือฮึ
ในราคาเท่านั้นเท่านี้เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเท่านี้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นิดเดียวเราเออขายดีกว่าอะไรเงี้ยนะมันมันอันนี้มันผิดหลัก
<laughs> ค่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะเราต้องคิดแบบเดียวกันว่าเอ๊ะถ้าเราลงทุนแล้วธุรกิจมันเฟื่องฟูขึ้นเนี่ย
อืม อืม
ครับ
เอ่อเราต้องไม่ขาย
อืม
เราต้องถือไว้ยิ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ
กอดใช่ไหมถ้าเราถ้าโอกาสที่มันจะเติบโตขึ้นไปอีก
ครับ
ยิ่งมากยิ่งมากเนี่ย
อืม
เราไม่ขายเราซื้อเพิ่มด้วยซ้ำไป
อื
อื
ใช่ไหม
ม
ม
เพราะเราคิดว่าถ้าเรามีธุรกิจที่ดีๆเนี่ยวันหนึ่งเราก็รวย
ครับ
นะ
อืม
ถ้าวันที่เราลงทุนเนี่ยมันยังไม่ดีเท่าไหร่
อืม
แต่เราซื้อแล้วมันยิ่งดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งเราก็รวยใช่ไหม
อืม
อืม
ทีนี้ราคาหุ้นเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เรา เรียกว่ามีความโลภละใ
ค่ะ
อืมครับ
ช่ไหมเราก็อยากบอกโอ้ได้กำไรเอาเลยเอาเลยใช่ไหม
อืม
เวลาซื้อเข้าไปราคาตกลงมา
ค่ะ
ใจหาย
เอ้ยเราชักใจหายเอ้ยเราคิดถูกก็ปล่อยไปซื้อมันอะไรมัน
ครับ
ค่ะ
ครับอืม
ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะตกไปอีก
อืม
ค่ะ
ก็รีบขายใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะไม่ต่างจากการเล่นหุ้นละใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมคอยดูว่าราคาหุ้นมันจะขึ้นมาแล้วจะลง
ต้องเฝ้าติดตามเลยนะคะ
ครับ
อ่าอ่าใช่ไหมเ
ถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ๆ
พราะนั้นเวลาซื้อครั้งแรกเนี่ย ลืมเรื่องการขายซะ
อืม
นะ
อืม
เราคิดแต่ว่าไอ้เราซื้อถูกก็ป่ะ
อืม
อืม
คำว่าซื้อถูกหรือซื้อผิดเนี่ยเราต้องดูว่าเออกิจการมันดีขึ้นหรือเปล่าเวลาเราซื้อใช่ไหม
อืม
ค่ะ
หรือมันดีเหมือนเดิมไหมอะไรไหม
ครับ
ถ้าตราบใดที่กิจการมันยังดีแล้วก็ดีขึ้นด้วยนี่นะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เหตุผลในการขายนี่แทบจะไม่มีแต่ว่าถ้ากิจการดีเนี่ยนะ
อืม
ในระยะยาวเนี่ย
ครับ
ราคาไม่มีวันที่จะเป็นอื่นยกเว้นว่ามันจะตามกำไร
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าตราบใดกำไรมันโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับราคาหุ้นมันก็ต้องตามไป
ค่ะ
แต่ในระยะสั้นๆเนี่ยหุ้นมันจะลงพูดพลาดพลาดเป็นไปได้
ครับ
อืม
แต่ถ้าในระยะยาวแล้วเนี่ยโอ้ถ้ากำไรมันขึ้นไปสองเท่าสามเท่าเนี่ย
อืม
ราคาหุ้นก็ขึ้นสองสามสองสามเท่าแน่นอนไม่ค่อย
อืม
อืม
พลาดหรอก
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นแทบจะเป็นกฎ
อืม
นะเพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่าถ้ามันดี
ครับ
เราก็อย่าไปกังวลมาก
อืม
อืม
ราคานี่เป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรา
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เราเป็นเจ้าของ
ครับ
ค่ะ
ไอ้คนอื่นเล่นหุ้น
อ๋
อืม
อ่าใช่ไหมเราต้องคิดอย่างนั้น
อ ค่ะ ทีนี้อาจารย์เคยเจอในเคสที่แบบว่ากลับกันในทางกลับกันเพราะว่าการลงทุนที่อาจารย์บอกอยู่ที่จิตใจเป็นสำคัญ
อืม อืม
อืม
เลือกลงทุนหุ้นที่ดีเพราะ
ครับ
อืมอืม
ฉะนั้นไม่ว่าราคาหุ้นจะเป็นยังไงเราก็คงยังมั่นคงในหุ้นตัวนั้นกอดแน่นๆในหุ้นตัวนั้น
อืม
อืม
ถ้าทางตรงกันข้ามล่ะคะเรามองว่ามันดีแล้วล่ะหุ้นตัวเนี้ยธุรกิจเนี้ยดีแล้ว
อืม อืมอืม อืม
อืม
พื้นฐานดีแต่แท้ที่จริงมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ตรงนี้กลยุทธ์เราต้องทำยังไงคะจะเปลี่ยนตัวหุ้นไปเลยหรือเปล่าหรือทำยังไงดีคะอาจารย์
อืม ก็ต้องพยายามหาก่อนว่ามันมีไหมใช่ไหมมันมีมันมีเหตุปัจจัยไหมที่ทำให้มัน
อืม
มันไม่เป็นตามที่เราคิดใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องดูชัดเจนถ้าสมมติว่าบอกว่าไม่มีหรอกแต่ราคาหุ้นมันลงสมมติว่าเราซื้อแล้วกิจการมันดีอ่ะผ่านไปไตรมาสหนึ่งมันก็ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
กำไรดีขึ้นอะไรดีขึ้นทุกอย่าง
ครับ
แต่ราคาหุ้นกลับลงสมมติอย่างนี้
อืม
อืม
เราก็บอกว่าเอ๊ะมันดูตรวจสอบใหม่ดูว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม
อืมครับ
ค่ะ
ถ้าบอกว่าไม่มีหรอกเพราะว่าไอ้ที่มันลงเพราะว่าตลาดมันลงมาเยอะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็พาหุ้นมาลงมาด้วยอะไรด้วยนี่ก็อยู่เฉยๆ
อืม
ใช่ไหมถ้ามีเงินก็ไปซื้อเพิ่มเอาถ้าอยากซื้อใช่ไหม
อืม
ก็ลักษณะนี้แหละก็คือตัวราคาหุ้นเนี่ยมันจะพยายาม ยั่วเราอะ
อืม
ราคาหุ้นขึ้นก็ยั่วให้เราขาย
อืม
ค่ะ
อืม
ราคาหุ้นลงบางทีก็ยั่วให้เราขายเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นแนวโน้มที่เราจะ
ค่ะ
take action เยอะๆเนี่ยมี
อืม
อืม
วิธีที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือ คุณบางทีเกิด ไม่แน่ใจละเฮ้ยตกลงมันจริงไหมมันดีจริงไหมอะไร
ค่ะ เริ่มลังเล
อืม
นี่อะไร
หวั่นไหวบ้าง
เฮ้ย มันขึ้นไปแรงเนี่ยขายก่อนนี้ไหมแล้วเดี๋ยวมันลงค่อยไปซื้อใหม่
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือมันจะมีอะไรที่ที่ทำให้เราหวั่นไหวตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมวิธีการก็คือว่า เราก็บางที เพื่อเพื่อตัดไอ้ตรงนี้ไปเนี่ยก็ดูหุ้นน้อยหน่อย
ครับ
แล้วก็ไปดูตัวธุรกิจเยอะหน่อย
อืม
อื
ค่ะ
นะผมก็อย่างเงี้ยบางครั้งโอ้โหแบบ
มครับ
เอาไงดีเอาไงดีชักน่ากลัวลงมาเยอะเกินนะ
ค่ะ
อืม
แต่พอไปเดินไปดูร้านเราไปดูบริษัทที่เราลงทุน
ครับ
เอ๊ะมันทุกอย่างก็ดีหมด
อืม
ใช่ไหมคนก็ยังเข้าร้านเต็ม
ครับ
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกอ่ะช่างมันอ่ะ
อืม
แล้วเรายังเชื่อมั่นว่า ถ้ากิจการดีเดี๋ยวหุ้นมันก็ต้องดี
ครับ อื
อืม
ลืมไปอย่าเพิ่งไปขายมัน
มครับ
อืม
อืม
แล้วอย่างเงี้ยทุกครั้งก็เป็นอย่างอย่างที่เราคิด
ค่ะ
พอประกาศงบขึ้นมาดีอ้าวห
กุ้ลับมาอีก
นก็วิ่งกลับมาใหม่
มันก็มาแล้ว
แล้วอืม
อ่า
อืม
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งแต่มาถ้าตราบใดที่กิจการเรายังดีอยู่และดีขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ ครับ อืม
เหตุผลในการขายหุ้นเนี่ยแทบจะไม่มี
อืม
อืมอาจารย์อาจารย์เคยเจอเหตุการณ์แบบประมาณว่าอาจารย์สมัยอาจารย์เริ่มเล่นเริ่มลงทุนใหม่ๆอะนะครับอาจารย์เปรียบเทียบกับเพื่อนสมมติเราซื้อตัวนี้แล้วเรารู้อยู่เพื่อนเรามีตัวนี้ตัวนี้
อืม ครับ อืมอืม อืม อ่า
พอเราเปิดดูของเราเฮ้ยของเราไม่ขึ้นอีกแล้วเพื่อนขึ้นเอาขึ้นเอา
เออเออ
อย่างเงี้ยอาจารย์มีการควบคุมอารมณ์ตรงนี้ยังไงไหมหรืออาจารย์เคยเจออะไรยังไงไหมตรงนี้
คืออย่างนี้ผมก็เรียนอย่างนี้ว่าสมัยผมเริ่มใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
อ่า
มันไม่มีใครลงทุนแบบผมเลย
อ่า
อืม
ผมไม่มีใครเปรียบเทียบ
อ๋อ
ครับ
ชีวิตมีความสุขมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะมันไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร
ครับ
แต่ตอนหลังนี่มี VI เยอะมาก
อืม
แล้ว VI ก็มาเจอกันมา
ค่ะ
โอ้โห meeting เนี่ยฮะอาจารย์
คุยกัน หุ้นตัวนั้นตัวนี้
<laughs> ครับ
แล้วมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นไหมคนอื่นวิ่งเอาวิ่งมาของเราไม่ไปไหน
อ่า
แล้วเราก็ชักจะเริ่มให้เอาตามเขาบ้างเหมือนกันนะเปลี่ยนตัวบ้างไปซื้อไปขายบ้าง
<laughs> อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่า
ครับ อืม
ก็บอกว่า สนามหญ้าข้างบ้านเรามักจะเขียวกว่าของเราเสมอ
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ
ที่มีที่เรามีอยู่เรารู้สึกมันไม่ค่อยดีหรอก
อ่า
ไปเห็นโอ้มันเขียวดีมันดี
โอ้วิ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเราดูมัวแต่เห็นว่าไอ้ตัวนั้นเขาได้กำไรอย่างนั้นอย่างนี้เรารู้
<laughs> ครับ ครับ
แต่ว่าบางทีอีกหลายตัวไม่ได้กำไรเราก็ไม่รู้แต่มาแต่ของเราเราเห็นหมด
อืมครับ อืม
ค่ะ
แล้วเรามักจะเห็นไอ้ตัวที่ขาดทุนด้วย
ค่ะ
<laughs>
<laughs> เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการของเรามันแย่
ครับ
แต่มาจริงๆแล้วโดยรวมเราไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยมันไม่แพ้กันหรอกนะเพียงแต่
อืม อืม
อืม
ในระยะสั้นๆเนี่ยแล้วเราไปฟังเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะบอกว่าไอ้ตัวนั้นทำไมมันวิ่งตัวนี้ทำไมวิ่ง
ฮะ
ไอ้ตัวที่ไม่วิ่งเราไม่ดูเนี่ยใช่ไหมเราเราไปดูตัวที่มันวิ่งอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาได้กำไรเยอะกับเราเยอะ
ครับ ครับ
แต่
อืม
อืม
มาจริงๆเขาได้จริงจะไม่ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเลยนะแล้วก็
ครับ
คือของพวกเนี้ยยิ่งซื้อขายมากเนี่ยนะผมว่าตามตามประสบการณ์เนี่ย กำไรไม่ไม่เยอะกว่าหรอกเสียค่า
อืม
อืม
คอมมิชชั่นค่านั้นค่านี้
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องตัดใจไปเลยว่าไม่เอาเราไม่เล่น
ครับ
อืม
เกมนี้เพราะเกมนี้มันเป็นเกมที่เราปวดหัวแล้วก็เ
อืม ครับ
อืม
ครียดมาก
อืม
ค่ะ
เราอยู่สบายๆเราได้ผลตอบแทนที่เหมาะสม
ค่ะ
ต้องพอใจ
อืม
อืมเรียกว่าต้องเลือกลงทุนให้ดีนะคะ
อืม
ถ้าปรัชญาเลือกลงทุนถูกที่ถูกเวลาแล้วนะคะ
อืม
อืม
ก็กอดหุ้นไว้แน่นๆไม่ต้องไปหวั่นเกรงกับในเรื่องของภาวะตลาดที่เข้ามารบกวนจิตใจนะคะเบรกหน้านะคะยังคงพูดคุยกันต่อกับอาจารย์นิเวศน์นะคะ
อืม ครับครับ อืม
ครับ
จะมาพูดคุยถึงการลงทุนแบบส่วนตัวในมุมมองของ VI เป็นยังไงกันบ้างติดตามเบรกหน้าค่ะ
ครับ
อย่างที่ดรนิเวศน์บอกนะครับ จะเป็น VI สายดำต้องดูหุ้นให้น้อย ดูที่ตัวธุรกิจให้มาก
คุณผู้ชมยังอยู่กับพวกเรานะคะในรายการ VI สายดำค่ะ แน่นอนนะคะเบรกนี้จะมาพูดคุยกับอาจารย์นิเวศน์นะคะว่าหนึ่งในกลยุทธ์ในการเป็น
อืม
VI สายดำคือการใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ครับ
คงต้องถามอาจารย์นะคะว่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนี่ยส่งผลทำให้เป็น
อืม
VI ที่ดียังไงบ้างคะอาจารย์
อืม ครับ
เอ่อคนที่ใช้ชีวิตแบบนั้นก็จะมีโอกาสเป็น VI ได้ดีกว่าคนอื่นนะนะแต่
อืม
อือฮึ
ว่าคนอื่นก็เป็นได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเป็น VI นี่นะฮะหมายความว่าเราเน้นคุณค่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคำว่าเน้นคุณค่าก็คือว่าเราทำอะไรเนี่ยมักจะดูว่าอันนี้มันเหมาะสมกับราคาไหม
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมเราซื้อของให้มันเหมาะสมไหมใช่ไหม
ครับ อืม
อืม
เราได้ อรรถประโยชน์ของมัน ตามที่เราจ่ายเงินไปไหม
ครับ
อืม
ใช่ไหม ถ้าเราแบบคนบางคนก็แบบว่าโอเคชอบใช้ของหรูหราฟุ่มเฟือย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมซื้อเลยอยากได้ใช่ไหมอันนี้แบบสวยดีมันเป็น
อืม ครับ
ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดัง
ค่ะ
อืม
เสื้อราคาตัวเป็นหมื่น
อืมเป็นแบรนด์เนม
เป็นแบรนด์เนมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าดูอรรถประโยชน์ใช้สอยเนี่ยบางทีเราจะ
ครับ
ค่ะ
บอกว่าเอ๊ะความจริง แบบคนอื่นก็อาจจะดีนะราคาถูกก็ตั้งเยอะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้ถ้าเราถ้าเราเป็นแบบแบบแรก ถ้าเป็นคนชอบแบบนั้น
อือฮึ
ชอบใช้ชีวิตแบบนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็จะบางทีไม่เน้น คุณค่าเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
นะเน้นทางด้านว่าชอบติดใจแบบอืมอันนี้ดีดีดี
อืม ค่ะ
อืม
ใช่ไหมมันก็จะใช้จ่ายแบบ สุรุ่ยสุร่ายหรือว่าถ้าลงทุนก็ลงทุนไอ้ตัวเนี้ยซื้อซื้อซื้อไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม ๆ
อืม
แต่แบบแบบคนที่ใช้ชีวิตพอเพียงก็มักจะคิดถึงเรื่องว่าเอ๊ะมันคุ้มว่าแบบที่เราจะใช้เงินขนาดนี้ไปซื้อ
ครับ
ค่ะ
สินค้าตัวนี้
ครับ
ใช่ไหมพอแบบประยุกต์กับหุ้นมันก็จะมีความคิดแบบเดียวกันว่าเอ๊ะหุ้นตัวนี้มันมีคุณค่า
อืม
ดีพอไหมกับราคาเท่านี้
อืม
อ
คิดแล้วคิดอี
อืม
ืมมาช่วยกัน
กนะ คิดแล้วคิดอีกใช่ไหมแล้วดูว่าประโยชน์อันนี้เป็นประโยชน์ที่เราอยากได้จริงๆหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ครับ
รถคันหนึ่งเนี่ยจริงๆรถสองคันคันหนึ่งเนี่ยราคาสามล้านอีกคันหนึ่งล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าถามบอกว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันใช้ประโยชน์อะไรแตกต่างกันไหม
อืม
คำตอบอาจจะบอกว่าเหมือนกันทุกอย่างเลยนะที่จริง
อืม
อืม
ไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยดีกว่าด้วย
ค่ะ
อืม
เครื่องยนต์กลไกอะไรดีกว่า
<chuckles> ครับ
เรียกว่าใช้แล้วเนี่ยสามปีผ่านไปราคาก็ไม่ตก
ค่ะ
การบำรุงรักษาน้อยอะไรดีทุกอย่าง
ครับ
อืม
ยกเว้นอย่างเดียวยี่ห้อไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ไอ้ยี่ห้อสามล้านนี่ดูแล้ว
อืม
แหมมันเท่มากอะไรมากมันหรูหราแต่ว่า
อาจจะหรูหรา อะไรอย่างงี้อาครับ
ค่ะ
จริงๆประโยชน์ก็พาเราไปที่เดียวกัน
ครับ
ซ่อมแซมอะไรต่างๆก็เหมือนกันไม่ได้
ครับ
ค่ะ
แตกต่างอะไรกัน
อืม
อืม
ใช่ไหมฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็น
ครับ
VI แล้วก็บอกเอาคันนี้ดีกว่าไอ้สองล้านนั่นเก็บเอาไว้
อืม
อืม
เอาไปทำอย่างอื่นจะ
ค่ะ
ครับ
ได้ประโยชน์มากกว่า
ค่ะ
ครับ
ในการลงทุนก็คล้ายๆกัน
อืม
อืม
ทีนี้คนที่เป็น VI เนี่ยบางทีถ้าจะอะไรเนี่ยเราต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมเช่นบอกว่าเราลงทุนเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้มีอิสรภาพทางการเงิน
ครับ
ลงทุนเพื่อให้วันหนึ่งเราจะมีเงินเยอะพอที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องทำงานอะไรเงี้ย
ครับครับ
ค่ะ
พอคิดอย่างนี้เป็นเป็นฐานใหญ่ปุ๊บเนี่ย
อืม
เราก็จะเริ่มคิดว่าโอเคของชิ้นนี้เราอยากจะใช้ไหมเราอยากจะไปทำนู้นทำนี้ไหมมันต้องใช้เงินเท่านั้น
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราทำแบบนี้ไปเนี่ย
ครับ
เงินเราก็ในการลงทุนเราก็จะโตช้าลงช้าลง
อือฮึ ครับ
อืม
ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่มีอิสระสักทีหนึ่งไม่มีเงินมากพอสักทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมถ้าเราตั้งบ้านอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะสั่งใจเราหมดเลยว่าโอเคเราก็ควรจะต้องประหยัดใช้ชีวิตพอเพียง
มุ่งมั่น อืม
ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ้งเฟ้อ
ค่ะ
ครับ
อาจจะไม่จำเป็นต้องประหยัดจนขนาดลำบากนะแต่ว่าใช้อะไรที่มันเป็นประโยชน์
<laughs> ค่ะ
ครับ
อืม
มันก็จะนำไปสู่ว่าเออทำไม
อืม
VI ที่เป็นพันธุ์แท้ๆเนี่ย
ครับ
ก็มักจะไม่อยากใช้อะไรที่มันฟุ่มเฟือยอยากจะใช้
อื
อืม
ชีวิตเท่าที่มีความสุข
ม ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ไม่แพงเกินไป
อืม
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 ไม่ถึงกับประหยัดใช่ไหมจะเรียกว่าเป็นชีวิตแบบพอเพียงก็ได้
อืม อื
อืม
ใช่ไหม
ม อาจารย์ดำเนินชีวิตแบบนี้ตั้งแต่ก่อนเป็น VI เปล่าครับ หรือว่าพอเป็น VI ปุ๊บ แล้วอาจารย์ค่อยเปลี่ยน
อืม จริงๆผมเป็นมาก่อนตั้งแต่เด็กนะ
อืม
อืม
คือโดยธรรมชาติของตัวเองเนี่ยเนื่องจากเราเกิดมาก็ค่อนข้างฐานะยากจนใช่ไหม
ครับ ครับ
เพราะนั้นเงินมันก็ไม่ค่อยพอใช้หรอก
อืม
เราก็ประหยัดแล้วก็เป็นคนที่แบบเลื่อนการบริโภคตลอดเวลาพยายามซื้อช้าไม่ซื้อไม่ทำ
ครับ อืม ครับ
จะมาไม่จำเป็นก็ไม่ใช้พยายามเก็บเงินนะเป็นคนประหยัดมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบทำงานหาเงิน
ครับ อืม ครับ ครับ
พอได้เงินมาก็พยายามเก็บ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 
ครับ
นะมันไอ้นี่เป็นตั้งแต่เด็กละ
อืม อืม
พอมาเป็น VI เนี่ย
ครับ
มันก็ง่ายขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่าเออจริงๆไอ้
ค่ะ
อืม
นี่มันเป็นหลักการที่ที่ดี
ครับ
เพราะนั้นเราก็จะเป็นแบบเดิมอ่ะ
อื
อืม
พอมีรายได้มีกำไรมีอะไรเราก็ไม่ได้ไปใช้จ่ายอะไรก็ทบต้นเข้าไปใหม่เพื่อให้
ม ครับ ครับ
อืม
อืม
เงินมันโตเอาโตเอา
ค่ะ
จนถึงจุดที่ที่เราเป็นอิสระ
อืม
พอหลังจากนั้นเราก็จะใช้ได้อย่างสบาย
อื
อืม
ใช่ไหมพอหลังจากนั้นเราก็อาจจะใช้มากขึ้นนิดหน่อย
ม ครับ
แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะยัง
ค่ะ
อืม
คิดว่า อะไรไม่จำเป็นก็ยังไม่ใช้อยู่ดี
อืม
ยังเลื่อนออกไป
ก็ยัง
ครับ
ยังเลื่อนออกไปบ้าง
อืม <chuckles>
แต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่าใช้มากขึ้นเนื่องจาก
ครับ
ค่ะ
ว่าเรามีเงินเยอะขึ้นเราไม่ได้แบบว่าประหยัดจนกระทั่งลำบากอะไรจำเป็นต้องใช้และใช้แล้วดีเราก็ใช้
อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เช่น ผมส่งลูกเรียนอินเตอร์ตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนแล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่ได้มีตังค์
อืม
เป็นผู้บริหารในในบริษัทธรรมดา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยอมกัดฟันส่งลูกเรียนอินเตอร์
ครับ
อืม
เพราะเราเห็นว่ารอไม่ได้ใช่ไหมเพราะ
อืม
อืม
ว่าถ้าเขาเรียนอินเตอร์ได้เด็กเขาก็จะเติบโตภาษาดีอะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
ดีแล้วเราคิดว่าการเรียนอินเตอร์มันคุ้ม
ครับ
สำหรับโลกยุคหน้า
อื
ใช่ไหมเราก็ส่ง
อืม
มครับ
เขาเรียน
ครับ
อืม
อันนี้แสดงว่าเราไม่ได้ประหยัดแบบที่เรียกว่าโอ้เงินไม่ยอมใช้อะไรสักอย่าง
อืม อืมอืม
ค่ะ
เราใช้ต่อเมื่อมันให้คุณค่าให้คุณ
สิ่งจำเป็น อืม
อืม
ค่าที่คุ้มค่า
ครับ
ค่ะ
ครับอืม
นะ
ผมเคยเห็นอาจารย์เขียนบทความหนึ่ง เหมือนเขียนในหนังสือของอาจารย์อะนะครับ
ครับอืม
เขียนไว้ว่า อ่า สำหรับแนะนำคนรุ่นใหม่เนี่ย บางทีอย่าเพิ่งรีบซื้อรถ
ครับ
อย่าเพิ่งรีบซื้อบ้าน
อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
อืม
ตรง ตรงนี้ยังไงนะครับ
ใช่คือจริงๆเราคิดว่าของพวกนี้จริงๆเลื่อนไปก่อนดีกว่า
อืม
นะเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นหรอก
ค่ะ
ครับ
ยิ่งสมัยนี้เรามีระบบเรียกว่ารถไฟฟ้าอะไรต่างๆ
ครับ
แท็กซี่ก็สะดวกอะไรสะดวกใช่ไหมเรานั่งไอ้ไอ้พับลิกไอ้ไอ้พวกสาธารณะเนี่ย
ค่ะ
มันประหยัดแล้วมันไม่ต้องดูแลมันอะไรต่างๆ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เราก็เก็บเงินนั้นมาลงทุน
อืม
ซึ่งถ้าเราลงทุนได้ถูกต้องนี่นะ
พอกพูน
พอในอนาคตนี่เราอยากจะซื้อกี่คันก็ได้ใช่ไหม
อืม
<laughs> อืม
เหมือนกันนะบ้านก็เหมือนกันบางคนบอกว่าต้องมีบ้านมีอะไร
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ครับ
ความรู้สึกผมบ้านเนี่ยทำให้เรา เงินเนี่ยติดไปนานเลย
อื
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเราสามารถมาลงทุนก่อน
ม
นะถ้ายังไม่จำเป็นก็อยู่กับพ่อกับแม่ไปอะไรไป
อืม
อืม
เลื่อนไปก่อนไม่ต้อง
ครับ
ให้พร้อมก่อน
รีบอืม
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ครบรสจริงๆนะคะพูดคุยกับทางอาจารย์นิเวศน์นะคะ
อืม อื้อฮือเนื้อหาแน่น ครับ
เราก็ได้ความรู้ในเรื่องของวิทยายุทธการควบคุมจิตใจรวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วยนะคะจะแหมเสียดายวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะครั้งหน้าคงต้องได้โอกาสเชิญอาจารย์มาพูดคุยกับเราใหม่นะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณอาจารย์ก่อนนะคะ
อืม ครับผม อืมครับผม แน่นอน <chuckles> ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
อาจารย์มากครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเราทั้งสองคนนะคะ VI สายดำทุกวันอาทิตย์นะคะก็ติดตามได้นะคะจะมาเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนเน้นคุณค่าค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะจ๋าคุณอ๋องแล้วก็อาจารย์นิเวศลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม ครับ สวัสดีครับ
VI พันธุ์แท้แบบดร.นิเวศน์จะไม่ฟุ่มเฟือย ใช้เมื่อเห็นความคุ้มค่าเพื่ออิสรภาพทางการเงิน